สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็อยู่กับนายกนะครับวันนี้พามาดู รถเกี่ยวสับเลอฮะ <laughs>
นี่มันก็สิบางนิดหน่อยครับเก็บเปลี่ยนใส่ลูกเลดกัน
พ่นช่วงล่างนะครับนี่ช่วงล่าง อีเขียวเหนียวหนี้ครับ
พี่น้องเนาะมีความคิดเห็นยังไงครับอันแบบนี้นะพี่น้อง
โอ้ วันไหนเอ้ย
อันนี้เขา
รถราคาต่างหลายล้านเขายังบ่
บ่ได้มาว่าเลย
ใส่สีผสมเลย
อันนี้เขา
โอ้ยผู้ใดสีมือพ่นสีนี่คือหน่อย
มันเป็นยังไงพี่น้องมันเป็นได้ไปมากไปได้บ่มาได้บ่
เอา นี่ครับ
เพราะผมไม่เคยใช้เลยผมใช้แต่ของเดิม
ทองตู้
คือว่ามันลูกหนวดเดิมผมยังไม่ได้
เลดครับผม
ผมเคยเห็นเนาะ
แก้วแก้วแก้ว
เอามาเบิ่งเอา
มาเบิ่งคอครับนี่ เปลี่ยนใหม่
ไปเซียนก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา คอมเมนต์ว่าไงครับ เอาแค่ความคิดเห็น
คอมเมนต์มา คอมเมนต์ได้ครับ
คอมเมนต์บ่ดีผมรับบ่ได้
นี่ขอทางเข้าเป็นเลดครับ
ให้เบิ่งแหน่หัวหน้า
แล้วมันดูดของ
เราก็สิเฮ็ดได้เกี่ยวอยู่แล้วครับปีนี้เราก็สิค่อยเฮ็ดไปเรื่อย
สับเปลือ ซื้อมาจากบาทนี่
3,200
สองข้าง คือบ่ของข่อยข่อยสิขายให้2,000ซื้อมาว่าท่านได้ใส่เลยใส่บ่ได้
ว่ามันทะลุแล้ว
ซื้อของ68มา
ก็บ่ฮู้เนาะ มาแปดเที่ยแล้วก็บ่บอกกัน
มากับมาคู่มือได้มาคู่มือ
มา
ว่าสื่อแล้วพี่เขาบอกนั่นเขาบอกนี่เลย
อ้าวธรรมดา
เอาอีนี้
โอ้ย
ไปเอา
เดี๋ยวกระซอด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวข่อยจะไปขึ้นเขาไป
เปลี่ยนเอาอะไรยังอีมือ
เดี๋ยวข่อยจะไปเปลี่ยนเอาเรื่องอื่น
175แรงโมสป2220ผู้ใดสลานมาเขียนมา
บ่เบี้ย เออเฮาก็ว่ามัน 2020 2220 เลย
200 2200โอ้นี่เทียบนี่แท่นเครื่องครับ
เกิดก่อนเลย
ป๊าด คือคักแถววะ
จัดไป
แท่นเครื่องใหม่เลยครับ
เดี๋ยวโม
ครับ
เคยใส่เหล้าทุนมันนี่ทนบ่
ผมกำลังใส่ปีกไก่เอง
ดีบ่
ดีแล้วเนาะ
เฮ็ดเองมันบ่เฮ็ดแบบนี้บ่
เฮ็ดเองครับ
เขาต้องถามความเห็นไปว่าเสียงเพื่อน อีเขียว ว่ากันว่าคิดว่า
เดี๋ยว
นี่ไปดูเรานิ้วนวดครับ
นาโน่บ่ เราใส่ห้างเท่าไหร่จักเส้น
ฮะ
แต่ละนิ้วห้างจักเส้น
10
10บ่ ไป11 12เนาะ
อันนี้สูตรสป
อันนี้มันสิบ่ติดบ่สป
เอ๊ะมันนี่เหมือนตีมันยังเลย
บ่มันเหย้านะ
ไปที่เฮ็ดน้ำตู้ไหม
โอ้ตีสิตัดบ่
สี่รอบไหม
นี่
อย่าตัดขั้นต่อเนาะ
เนี่ย
เสียได้ยังไงจังเฮ็ดอันนี้แล้ว
เอียงกัน เทียนไม่จังไหนก็เฮ็ดไม่หรอ
สี่รอบในข้างในนี่ แบบรถใหญ่เลย
โอ้เฮ็ดสีล้อใหม่
อ๋อนู่นนะ
ปาดคือสิไหม้เบิดเด้เดี๋ยวนี้
แต่อันเขมิ้นนี่ก็เฮ็ดบ่ทัน ทางมันสิหนี เว้าไล่ไล่
ว่าจังได๋สร้าง เฮ็ดคันนี้คือคันพุ่นคันพุ่น
เบิกค่าแรงคันนี้เห็นคันหมดบ่
เบิกค่าแรงกันนี่จะมาเฮ็ดคันนี้ครับ
เออ
โอ้
ไปแล้ว
สร้างกับพ่อสร้าง
ฮะ
ไปแล้ว
เบิกเงินแล้วไปเลย
ไปแล้ว
ไปเติมอยู่ไปเติมอยู่
เออเก้าอยู่
อ๋อไปเอาอยู่
มันรีวิวขายเกียร์นะเว้ย
อิหยัง
เอียง
ขายบ้า
เอาขยบะ
โอ้
โชคอัพโชคอัพโอ้
โชคอัพโชคอัพโอ้ยบ่แม่นมอเตอร์มอเตอร์
บ่เดี๋ยว
ของแท้เลยป่ะ
บ่แม่นเหรอของแท้เลยเหรอ
โอ้เจ้ามาของก็ถึงก่อนเห็นได้นี่
จะ ไปบอกความจริงดิเดี๋ยวตำรวจลงอูเจ้าเดี๋ยวนี้
เขาจะบ่ย่าน
มาเลยครับบ้านโคกสว่าง
บ้านโคกสว่างครับบอกตำแหน่งพร้อมครับนี่ อันนี้ก็ เขาเอิ้นอิหยังมานี่ หัวหมู หัวหมูวงเดือน
โอ้โหก็เป็นเรื่องสิ
สอแล้วมาซอยมึงสอมาซอยที่บ้าน
โอ้
โอ้นี่
แล้วไปเลยอันนี้คำนวณมาเรียบร้อยเป็นบ่นี่
อันนี้เขา
คำนวณมาตรบานแล้วครับ
คำนวณแล้วครับอันนี้สูตรสป
สูตรผีระบอดนอนกินได้มื้อเช้านี่
สูตรผีบอก
ตู้นวดสูตรผีบอกผีบอกอันนี้
แล้วเจ้าเคยถือผีหลอกบ่
บ่
จะหลอกผี
ถ้าผีมันหลอกเจ้าบอกให้ไหมบอกให้เฮ็ดสูตรนี้เด้
ยาวตัดสั้นต่อเนาะ
อ๋อ
สปบอกว่าสูตรนี้พี่บอก
วงเดือนเฮาบ่ใส่เนาะสูตรนี้
โอ้เดือนบ่
โอ้ยมันสิออกจังได๋
โอ้ โหดแท้
โอ้เดือนมาใส่มันเคยออก
เอาเฟี้ยงก็เป็นเขานี่ลงมาหม่องเดียวกันเลยแมันบ่
ออกกันเลยครับแต่ว่าคูบตานี่
มันสิบ่อันจุลูอยู่หม้องนี้ติบ่มี
เขามันออกตั้งแต่พุ่นแล้วแต่อันโซข้อแล้ว
อันระบบผ่าข้อบ่มีนะเอาเกือบยัดเอาอะไรจังซี่นะ
เออเออ
สูตรที่บอกเอาเจ้าได้ตัดบ่ใส่มันใส่แบบใด
ฮะ อันนี้นะ
สูตรเจ้า
น้ำมันนะ
แม่น
ผมซื้อมาพอดี กับมันมีสันมีเหย้าจังซี่เลย
อันนี้มันเป็นนิ้วของเอ้ยมันเป็นน้ำของรถรุ่นใดนี่
รถนี่
รถใหญ่มวลรถใหญ่นี่เลย
รถใหญ่เลย
มวลรถใหญ่เขาใส่น้ำซ้ำกันบ่
ซ้ำ
แม่นใส่น้ำใหญ่จังซี่แหละ แต่ว่าข่อยอันซื้อมามันซื้อมาคนละล้าน
โอ้มันเลยสั่นเลยเหย้า
แม่นก็เลยว่าเสียไปเปลี่ยนมันนี่เลยว่าบ่เปลี่ยนดอกใส่มันจังซี่ละสูตรผีบอก
ตายหาได้ปะดิ
เรานอนฝัน
สูตรพี่บอกครับนี่
เราผีบอกว่าให้ใส่เราเลย
เหย้าสั่นเหย้าสั่นเหย้าโอ้ยเบา คือบ่ใส่ใบตบนำ
บ่ทันได้เฮ็ดเลยวางไว้อยู่
ของแท้เลยเนาะ
เพียงสิ่งเลย
เฟียงสิ่งเลย
เกี่ยวลองนี่ตกลองพุ่นเลย รถอัดเฟียงยังบ่ได้แล่นหลายรอบเนาะแล่นให้แล่น3รอบ4รอบพอ
โอ้มันต้องไปใส่หรอกมันต้องไปหาดอกแซ่บนี่มาหาตับเลยนี่ เอามือมันตัดโดนท้ายมันตัดโดนคนกระเบิด
เออ
มันเจาะสว่านอยู่3 มือ
กำลังเลี้ยวเมื่อวานนี่ เมื่อวานมาเห็นอยู่คือเก่าอยู่ในเล่าเดียว
กำลังเลี้ยวเมื่อวานนี่ กำลังใส่มื้อเช้า
จักมือ
3 มื้อ
3 มือ
3 มื้อครึ่ง
3 มือครึ่งครับ
เราคอยถูๆไถๆไปคอยกินคอยอยากไป
เฮ็ดไปนำคิดไปนำเนาะ
มา
อันนี้ใส่บ่ได้บ่โอ้ติด
มือนึงฝันได้อย่างนึงมือนึงฝันได้อย่างนึงเนาะ
ตัวนั้นบ่ใส่เนาะ
บ่ใส่
ตัวไหนใส่ไม่ได้ไม่ใส่
สุดเบาสุดไล่เบา
ใส่ได้ใส่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่
ได้ใส่
ไล่เบาสิ
รถใหญ่มีจักเก้าอ่ะ
ตอนเขาจ่อเขาก็ลืมวัดตัวนี้เลยเนาะ
8
แม่น
เอาสัปเหร่อคือบ่ใส่8คือเขา
แต่มันกี่ทีกันอ่ะ
เออใส่8คือรถใหญ่เลย
อู้แต่ซ้ำนี่ข่อยยังบัดมายานมันไปบ่ได้อยู่
<laughs>
ซ้ำนี่ยานมันโอ้ยเกี่ยวเขากูสิไปพ่อคืบบ่เนาะ เฮ็ดได้คิดได้จังได๋เงินเจ้าของอยู่
เงืดอย่าฟ้องวะเฮ็ดไป้แล้วก็คิดน้ำกลอยู่ได้นี่คิด
เอ ยจังซี่แหละ
มันนั่งอยู่บ่กล้าเอาขึ้นอยู่ยันแก่
น้ำกลของมัน
นี่ลองมองหน่อย
มาอยู่
อยู่ด่าหรือเกี่ยวเลย
เอามาไหม
โอ้คันได้แก้นี่
มึงเศร้าใส่ไหม
โอ้ต้อง
งานทางเลยดิ
ถอดสี่รอบอันเก่าออกปุ๊บยกอันนี้ขึ้นก่อนบ่ค่อยเฮ็ดสี่รอบ
บอกใส่ไปเลยสี่หลอกเขาจะแบบสอด
สอดที่หลัง
เขาจะแบบสอดได้
จังไดวะ โอ้
สอดจากข้างดักสอดข้างหน้าเลย
สอดจากทางดากนี่นะ
รุ่นผีสุกนะสี่หลอกรุ่นผีสุก
ถ้าสมมติว่าใส่น็อตนี่ขันผ่านมานี่
ไอ้บักเกอร์
มันว่า
แก้บ่ปานใดดอก
มึงเอาสี่รอบใส่ไหมสี่ได้ยกซอยกันมึงยืนตามเป็นกรอบอยู่
เออ
ไปบ้านใด
ใช้สี่รอบใหม่เดี๋ยวนี้
บ้านนี้
สี่รอบใส่เลยมึงก็ต้องไปเฮ็ดเดี๋ยวมึงตัดเอา
คันว่าขั้นนี้นี่ผ่านนี่โอ้สับเปลือนี่ดังเลยเนี่ย
เฮ็ดมันล่ำ
โอ้ยเปิดอูเลยเหรอ
แม่นแล้ว
เอาอีนี้เนี่ย
แม่นบ่
อืม
ติดตามทั่วประเทศ
เฮ็ดได้เป็นขั้น
ทั้งภาคกลาง
เลยคนโทรมา
แล้ว
เออ
นี่โทรมาถามสูตรเลยเหรอ
คนโทรมากูมือเลย
ธรรมดา
ฮะ
ธรรมดา
เอาเขาสิไปขึ้นซื้อๆแล้วก็260,000แล้วแค่ช่วงล่าง
เออ
ไอ้เขาว่าซื้อมาคือขอมาเขาว่า
ใส่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
โอ้ไปลักสูตรผู้ใดมานี่
โอ้ สี่รอบสี่รอบใหม่ครับ
โอ้ โอ้ ว้าว
โอ้
ว้าวเนี่ย
คัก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  <laughs> เส
โอ้สมมอมามันใหญ่
มึงกันนะ
อาจเสือฟางตัวทุกคนเลย
อุ้ยเดี๋ยวมา
เอามุก
อันนี้มันซ้ำเก่าบ่นี่มันก็ซ้ำเก่าตัวนี้
ฮะ
บ่ซ้ำเก่า
เอาบ่ซ้ำเก่ามันเคยใส่โอ้นี่มันต่อบ่
เฮ้ย
มันต่อ
มองข้อทางเขานี่มันต่อบ่นี่
แม่น
พอทันแล้วมั้ย รู้ตัวก็สายเกินแก้
มันใหญ่กว่าเก่าเด้มันสิเป็นรูปไข่วงรีลงลึกๆข้างๆมันก็ข้างๆนี่มันยังห่างแม่นบ่
อืม อันนี้แล้วอันนี้เจ้าสิไปดัดอยู่ไสนี่
จากเทียมนั่น ใส่
เนี่ย
มันสิดัดหยังยากเก็บนี่เนาะ เขาต้องเอาขึ้นไปทางนั้นก่อนเอาเล็ก
ฮะ
ผีบอกอีกแล้ว
นิ้วนั่น
ผีบอกอยู่แล้วนี่
สูตรนี้
เอาเล็กนิ้วนั่นไปเทียมทางนี้ก่อนแล้วก็เอาไฟล่น
ไหนเสียได้มันอ้วนรู้เขาว่าไง
มึงบอกอย่างมึงจะ
โอ้
เอา
ทำนี้
ฮะ
โอ้
เอาลงมาทาง
ว่าสีเสียไม่สี
เนี่ย
สูตรนี้บอกอีกแล้ว
สูตรพี่บอก
โอ้
อ้อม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 ่
ค อยๆล่นแล้วก็ให้มันงอในนี่เลย
เขาอยากได้ซ้ำไหนก็เฮ็ดแค่อันเดียวมันบ่เอาลงมาข้างล่างเขาก็เก็บลง
เออ
เอามีมาอยู่นี่นะ
เชื่อมกบเชื่อมกบกะเจาะเลย
แต่ว่าสอดที่เดียวเราจังขยายอันนั้นเอาเห็นคือรถไงอ่ะ
เออ
เฮ็ดแค่ตีตัวแรกให้มันได้
อ๋อตีตัวแรกให้มันได้
รู้จักสะพาน
ตีตัวแรกให้มันได้
แล้วเจ้าคือฟ้าวใส่อันถ้าข้อทางเขาเจ้าบ่ต่อติ
อ๋อมันมีวิธีก็นั่น
เอาซ้ำนี่เหรอพี่น้อง
มีวิธี
เฮ็ดตัวนั้นมันก็ต้อง
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ตัวนั้นมันเฮ็ดบ่ได้อยู่แล้ว
นี่ไง
เออ
มันเข้ามาก็คือว่าเข้ามาเลยเข้ามาแต่ว่าพอมันมาตกลงสี่รอบมันสิเป็นตัวใหญ่เด้
อืม โอ้สิเฮ็ดลงจากสิไอจากข้อทางเขาลงสี่รอบอีก
แม่นเพราะว่าตัวนั้นมันแก้บ่ได้เพราะว่ามันอันนี้มันฟิตมามาตรฐานนะมาเฮ็ดใหญ่มันก็กลัวเขามาบ่ได้
นี่อะไรเอง
เออ โอเคโอเค
เราเอาเด้นี่
เดาเอา
สนว่า
จากความที่จะเป็นไปได้ผีฝันมันขึ้นนี่แหละ
โอ้ย
เขียนแบบคอมพิวเตอร์ครับ
มันจะเอาคนมาฆ่าผมทิ้ง
น่า
อันนี้ยังดีๆอยู่ครับสงสัยเขาเปลี่ยนมาใหม่
ไหน
นี่ แม่นบ่
บ่ฮู้
ไม่แล้ว
อันนั้นส่วนมากมัน
ใส่ลูกปืนเปลี่ยนไหม
บ่เป็นหยังดอก
เป็น รถผมเป็นแล้วนี่มันสีกปุ๊บเฟี้ยงเข้าไปนี่ไงทวนๆเลยใหม่เลยนี่
ของเฮาบ่ทันสอนเลย
ถ้ามันสอดอะ
เฮาเปลี่ยนได้
เฟี้ยงมันสิเข้า
ของเฮาเปลี่ยนได้เขาวงกลมได้ไหม
ของผมเชื่อมเลยแล้ว
กะว่ามันสิกินลมหูน็อตเฮาก็คือมันเป็นจังซี่นะ
ของผมใส่จังซี่ล่ะปุ๊บแล้วก็เอาเส้นสแตนเลสมาใส่
ร้านประเสริฐยาให้มาทดลองใส่
เชื่อมใส่อีก อ๋ออันนี้เขาตัด
ไปงานสร้างเขาบ่
เองแม่นบ่
แม่นหลังหมู่
เขาซื้อเครื่องตัดเด้อยู่หม้องข้างปั๊ม
เอาให้มาเบิดเลยแหละเขารีวิวให้เบิดเลยสปอนเซอร์รถคันนี้ครับ
โอ้สปอนเซอร์
เฮาเป็น M150
ร้านประเสริฐครับนี่ อันนี้คือหนูทดลอง
ทดลอง
หนูลองยาครับ
มันคือ
เขาตัดเองครับ
นี่เล็กที่เราจะไม่เห็นสี่ล้อเอามาโค้ง แค่อันแรก
มันสิเข้ากันบ่ล่ะ
แล้วก็ถอดอันแรกมาปุ๊บมาเฮ็ดอันหลัง
โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม
แม่นก็เอามาเขาก็มาเฮ็ดแบบมันโค้งตามโค้งตามโค้งตามแล้วเขาก็เชื่อมใส่กันว่าเขาไปเจาะเทื่อเดียวเลย มันสิตรงเป๊ะ
เฮ็ดจักอัน
ก็แล้วแต่เขาสิเฮ็ดใส่ หนึ่งสอง
4อัน
สามสี่อันก็ได้
4อัน 4อันมันสิห่างว่าสับเลย หนึ่ง หนึ่งอยู่นี่
อืม
สองอยู่นี่ สามอยู่นี่โอ้ยขันละ3อันพอดี6อัน
ห้า ห้าอัน
มันห่างโพดไอ้อันนั้นมันสิบ่
มันย่อนได้ คือรถใหญ่ใส่กันรถใหญ่
โอเคครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ